มันจะยาวนะ
อ่า
ขั้วมันจะยาวที่เขาทำมามันจะยาวอย่างนี้นะ ยาวประมาณนี้นี่เรา พ่มคดมันเข้าไป แต่ว่าเราว่าทรงนะที่ทำไมไอ้สามห้าทำไมมันยาว
<laughs> เออ
ธรรมดาตรงนี้ต้องเป็นเหลี่ยมใช่ป่ะ
เออ
เอ๊ะ
นักขับต้องมาอยู่นี่
ใช่
อันนี้ ใส่สเปคเท่าไหร่พี่
สเปค speed ร้อยหกสิบเอ้ยไม่ใช่ speed หกสิบ
<laughs> speed หกสิบ
เอ้ยแล้วก็มอเตอร์ สองสองหนึ่งเจ็ดสามพัน เค วี
สามพัน เค วี เลคอน
ไม่ใช่ เอ บี ซี
ของ เอ บี ซี ใบพัด เอ บี ซี หกจุดสาม
อ่าอ่าใช่ นี่ชุดไฟ เอ้ยชุดไฟชุดไฟ
speed Hobbywing
อ่า
ห้าสิบแอมป์วีสอง
ห้าสิบแอมป์เออไม่หกสิบไปห้าสิบใช่ป่ะ
servo อี แม็ก
อี แม็ก
รุ่นนี้อะไรนะพี่ เอฟ สามห้า
เอฟ สามห้า
ของ ของค่ายไหนพี่
ของ พี่หน่อย
พี่หน่อย
อ่าพี่หน่อยสระบุรี
สระบุรี
สวย
ไปเดี๋ยวไปดูพี่เขาเฟิร์สดีกว่า
เราไม่รู้เขาขายไงอะ
<coughs> เอาแล้ว บายครับ
แล้วตอนลง
โอ้โหบินโฉบเฉี่ยวน่าดูครับ เอฟ สามสิบห้า
ได้นกไปด้วย <laughs> นกนกบินนี่หมดเลย
เอาเสี่ยวหรือเอาเอาเลย
เอาเลย
โลพาสดีกว่าพี่
เอ้ย
<laughs> ยังเลี้ยวเร็วอยู่เนี่ย
โอ้ยทะเลก็เร็วดี
อ่าโลพาสสวยๆเลยครับ ไปแล้ว
สูงเกิน
สูงเกิน เอานะครับพี่ออกมาแล้ว ลงหญ้าหรือลงไหนนะ บินสวยครับนี่ลูปได้ด้วย อัดก็ <coughs> เออนักบินมือใหม่นักบินมือใหม่ บินไกลอยู่ครับ มาแล้ว สวยงามครับ มันบินช้าได้เลยเนี่ย เนี่ย โอ้ฮอปได้อีกนะฮะ ฮอปได้เฉยเลย นี่ เลี้ยวหักศอกหักมุมได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลงนิ่มๆกลางทุ่งนา
ไปมาจะล่วงได้
<laughs> เรียดพื้นมาเลยพี่โอ้โหเมื่อกี้ใจหายวาบเลย
มือใหม่มือใหม่
<coughs> แล้วไปบินร่มนานไปหน่อยพอกลับเครื่องบินบินเครื่องบินเป็นงี้นะโอ้โหฮอปใส่พงหญ้าครับนี่ลำร่อนได้ดีครับคิมคิมคิมบินอยู่อ่าถามความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ผ่าน
โอ้โล่ง
ลงบินดีด้วย
โล่ง
เออเลี้ยวแคบได้หมด
โล่ง
โอเคครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม